สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับวันนี้เรามาดูต้นไม้ห้าชนิดนะครับที่มีความเชื่อว่าใช้ป้องกันพูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งเลวร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามาภายในครอบครัวหรือว่าบ้านเรือนของเราได้นะครับมีต้นอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ไล่ผีหรือว่าต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันพูดผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับครับตามความเชื่อแล้วจะมีต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่สามารถป้องกันพูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งเลวร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกายภายในครอบครัวของเราได้นะครับซึ่งวันนี้ได้รวบรวมมาจำนวนห้าชนิดต้นไม้ด้วยกันนะครับมาเริ่มกันที่ว่านพัตบะกันก่อนนะครับว่านพัตบะนี้เป็นว่านที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการป้องกันพูดผีปีศาจสิ่งเลวร้ายนะครับโดยนิยมนำมาปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับหรือว่าบริเวณทางเข้าซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับความสามารถในการปกป้องคุ้มครองป้องกันพูดผีปีศาจได้ดีมากๆนะครับถึงขนาดเชื่อกันว่าดินที่ใช้ปลูกว่านพัตบะนั้นก็สามารถที่จะนำมาขับไล่ผีได้เช่นเดียวกันนะครับเช่นใครที่ถูกผีเข้าผีสิงนะครับหรือว่ามีสิ่งไม่ดีที่เราหวาดกลัวเข้ามานะครับเพียงแค่ใช้ว่านพัตบะเข้ามานะครับสิ่งนั้นหรือว่าสิ่งเลวร้ายหรือว่าผีต่างๆก็จะอันตรธานหายไปทันทีนะครับและมีความเชื่อเกี่ยวกับว่าว่านพัตบะนี้สามารถที่จะป้องกันพูดผีปีศาจและวิญญาณร้ายได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น ผีพายน้ำพายอากาศผีป่าว่านพัตบะก็สามารถที่จะ ขจัดปัดเป่าไล่ผีวิญญาณเหล่านั้นให้จากไปได้นอกจากจะปลูกว่านพัตบะไว้หน้าบ้านแล้วยังนิยมนำมาพกติดตัวไว้นะครับเพราะว่าเชื่อว่าถ้าพกติดตัวไว้สามารถที่จะช่วยเหลือในการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆไม่เข้ามากำไก่และยังช่วยสามารถป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายไม่ให้มาทำร้ายผู้ที่พกพาว่านพัตบะติดตัวอีกด้วยนะครับมาถึงไม้มงคลชนิดที่สองที่เชื่อกันว่าป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายได้นะครับก็คือต้นหนาดนะครับมีความเชื่อว่าใบของต้นหนาดนั้นสามารถป้องกันพูดผีปีศาจได้หรือขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้โดยการนำใบหนาดสดนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบพกใส่กระเป๋าขณะเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะครับก็จะช่วยให้ป้องกันแคล้วคลาดจากพยันตรายอันตรายต่างๆไม่เข้ามาทำลายเราได้นอกจากนั้นก็จะนิยมปลูกต้นหนาดไว้บริเวณบ้านนะครับเพื่อช่วยป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับต้นไม้มงคลต้นที่สามนะครับที่เชื่อว่าป้องกันพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายได้ก็คือ ต้นเข็มดอกแดงนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าต้นเข็มดอกแดงนั้นถ้านำมาปลูกไว้บริเวณรอบรั้วบ้านนะครับ จะช่วยป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ เพราะว่าลักษณะของดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคมนะครับ ที่คอยปกป้องทิ่มแทงสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้ก้ำกายเข้ามาในบ้านเรือนหรือว่าเคหสถานของเรานั่นเองนะครับ ต้นไม้มงคลนะครับ ตามความเชื่อว่าที่จะขจัดสิ่งเลวร้ายได้ ต้นที่สี่ก็คือต้นมะยมนะครับ สำหรับต้นมะยมนั้น นอกจากจะมีความเชื่อเกี่ยวกับการเสริมสร้างความมีเสน่ห์นะครับ ให้กับเจ้าของบ้านแล้วนั้น ยังมีความเชื่ออีกด้านหนึ่งว่าสามารถป้องกันภูตผีได้ สิ่งชั่วร้ายต่างๆได้เช่นเดียวกัน โดยจะปลูกไว้ในทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายหรือว่าสิ่งไม่ดีต่างๆ ไม่ให้เข้ามาภายในครอบครัวหรือในบ้านของเรานั่นเองนะครับ ไม้มงคลนะครับ ต้นสุดท้ายต้นที่ห้าที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆนะครับ ก็คือต้นทับทิมนะครับ มีความเชื่อว่าเวลาที่เราไปงานศพนะครับ ให้พกกิ่งทับทิมติดกระเป๋าเสื้อไปด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณร้ายหรือว่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ หลังจากที่เราไปงานศพแล้วไม่ให้ติดตามเรากลับมาด้วยนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือหลังจากที่เราไปงานศพแล้วนะครับ ให้ใช้วิธีล้างหน้าด้วยน้ำแช่ใบทับทิมนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่ติดตามเรามาให้อันตรธานหายไป แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของห้าไม้มงคลนะครับ ที่สามารถขจัดปัดเป่าป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายไม่ให้เข้ามาก้ำกายทำลายทำลายเราได้นะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ